กิจกรรมนะครับตลาดนั่งยองคลองบางไผ่ของโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่นะครับ ก็ จัดทุกๆเดือนนะครับ เพื่อส่งเสริมนะครับ นำพร้อมนำพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 9 นะครับ เรื่องของการมีงานทำนะครับ มาปรับ นะครับให้เข้ากับการเรียนการสอนยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์ของการจัด ตลาดนั่งยองคลองบางไผ่ของเราก็เพื่อนะครับให้นักเรียนนะครับได้นำ หลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อการ จัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเชื่อมโยงนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จริงในห้องเรียนนะครับเอามาใช้ในห้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านการ ร่วมกันทำงานนะครับทักษะทางด้านการคิดนะครับ
สินค้าของตลาดนัดนั่งยองคลองบางไผ่ มีการผลิตและจัดจำหน่ายโดยนักเรียนและผู้ปกครอง ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่ามีราคาที่ย่อมเยาและก็มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นโครงงานทักษะอาชีพของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น และผักสวนครัวของนักเรียนชั้นป.6 ที่น้อมนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ควบคู่ไปกับการเรียนการสอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนันทชาสายวันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่ตลาดนัดนั่งยองคลองบางไผ่ค่ะ วันนี้เราจะพาชมในตลาดกันค่ะว่ามีร้านอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวินนันเกิดชั้นประถมศึกษาปีที่4ครับผลิตภัณฑ์ก็คือ น้ำยาถูพื้นครับทำมาจากน้ำมะกรูดกลิ่นมะกรูดครับ ขวดละ 20 บาทครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอดิตยารังสีบุตร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้พวกเราขายไข่เค็ม 3 ฟอง 25 บาท เราเป็นคนทำกันเองนะคะ บอกเลยค่ะ เค็มถูกใจลูกค้าแน่นอน
สวัสดีค่ะ เรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มานำเสนอ น้ำยาปรับผ้านุ่ม มีคนซื้อเยอะๆนะคะ ราคา 15 บาท มาซื้อเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ โครงงาน น้ำสมุนไ
ไพรเพื่อสุขภาพค่ะ น้ำเก๊กฮวยขวดละ10 บาทค่ะ ต่อไปเราจะมาชมผลิตภัณฑ์ของผู้ปกครองเลยนะคะ อันนี้จะเป็นร้านประจำของโรงเรียนเราเลยนะคะ เวลา3โมงครึ่งหรือเวลาเลิกเรียนของนักเรียนเลยนะคะ ก็จะมาซื้อร้านนี้ประจำเลยนะคะ ก็จะเป็นลูกชิ้นยำส้มตำหรือว่าจะเป็นเยลลี่นะคะ น้ำอัดลมมีหมดเลยนะคะ ราคาย่อมเยาเท่านั้นนะคะ 5 บาท 10 บาท 20 บาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้ไข่น้ำค่ะ มีนมเย็น ชาเขียว โกโก้ ชาไทยค่ะ แก้วละ10 บาทค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่จะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานนะคะ ขวดละ 15 บาทเท่านั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานของโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่จะขายในวันศุกร์นะคะ เป็นกิจกรรมตลาดนัดนั่งยองคลองบางไผ่พากันมาซื้อกันเยอะๆเลยนะคะ 15 บาทเท่านั้นค่ะ
ตลาดนัดนั่งยองคลองบางไผ่ เป็นกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และได้นำมาปฏิบัติจริง สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต นอกจากจะฝึกฝนวิธีการประกอบอาชีพ ฝึกการผลิตสินค้าและการบริการ นักเรียนยังได้ร่วมกันทำกิจกรรมบูรณาการ สร้างความสนุกสนานของการสวมบทพ่อค้าแม่ค้า ผู้ปกครองสามารถร่วมกิจกรรมกับนักเรียนได้ สร้างทั้งความรู้ ทักษะและรายได้ อย่าลืมมาอุดหนุนพวกเราโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่กันนะคะ